สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เรามาเฮ็ดต้อนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดต้อนเตรียมมันท่าปลาลงนี่ นี่คุณชาวลาวก็เป็นผู้มาเฮ็ด
สบายดี สบายดี สวัสดีค่ะ
เบิ่งตั๊กแตนในหัวเจ้านะ
ธรรมชาติ
ใกล้สิแล้วแล้วเจ้าเฮ็ดต้อนน่ะ
ไล่แล้ว ถ้าแต่ฝน <laughs> ถ้าแต่ฝนตกลงมา
นี่พี่น้องต้อนเราก็ได้
ผู้บ่าวสาวคูณมาให้ต้อน ภรรยาม กับลูก มาอยู่ไร่อยู่นา
อืมจะกินใบสำลมบ่
แซ่บนะ
นี่พี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่งต้อนเด้อบัดนี้ เออรอดไปรอดไป
ยิ้มนะเนี่ยผู้บ่าวสาวคูณ
ถ้าเอาปลาคอใหญ่แล้วแหละบัดนี้อืม
ผู้บ่าวสาวคูณยิ้มนะ
แล้วแหละพี่น้องเอ้ยเตรียมท่าเอาปลาลูกเดียวบัดนี้
มานมานมาน
นี่เฮาสิเฮาสิมาอันนั้น
ไอ้บนลืมอัดอัดคน
เออเนาะเพิ่นพากันลืมอัดก้น
เฮ้ย
นี่เฮาเฮ็ดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยตอนเฮาก็ได้ มีแต่เฮาสิสิเอาแล้วบัดนี้ ถ้าเอาปลาแล้วบัดนี้ เอาคุณเห็นเจ้าเก็บอันนี้ใส่เห็นเจ้าเก็บอันนั้น
เก็บใบสมดิน
นี่สาวคูณพี่น้องเอ้ยคุณสาวลาวได้
สาวลาคูน
เบิ่งตั๊กแตนในหัวเจ้า
ไม่ใช่
แล้วแล้วบัดนี้ก็โอ้ย
โอ้ยว่าคือเหมือนกับเด็กเราเนี่ยโอ้ยหมวกผู้เห็นบ่ได้เหมือนเลยเปิดมาตายคลิปแบบโอ้ย
<laughs> โอ้ยโอ้ยมาพี่ก่อน นี่
เอาน้ำมากินเลยละ
ถ้าแต่พ้นพี่น้องภาคกำลังขึ้นมาพูนเตรียมลุ้นเฮาสิอัน
เฮ็ดละโงกออกเลยได้ไปเถาหน่อยไปหาก็ได้บักหลายนะคันพ้นคันเฮ็ดบ่เน่านี่พ้นบ่ตกแล้ว
ปลาไปปลาหมึก
ไปก็ไป
นี่พี่น้องเอ้ยอัปเดตหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยบัดมาเก็บปลามื้อหน้าสิอัปเดตใหม่